กลิ้งไป กลิ้งไปเรื่อยๆค่อยๆกลิ้งเบาๆ
ไม่มีรั่วนะครับ ให้สังเกตตรงนี้นะครับ ถ้ารอยรั่ว มันจะขึ้นตรงนี้นะครับ
มันจะขึ้นแบบนี้
มันจะขึ้นตรงนี้นะครับ เอาหมุนหมุนหมุน หมุน ถ้ามีรอยรั่วมันจะเป็นฟองอากาศขึ้นมาเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น่าสงสัย อ้าวหมุนหมุนหมุน ไม่มีครับ ไม่มีปัญหา เกิดจาก ลมมันเพิ่งจะไล่ออกจากสายหมด โอเค หมุนกลับ
มาเอาฝั่งนี้
ดูฝั่งนี้นะครับ หมุนกลับเพื่อจะดูอีกฝั่งด้านหนึ่ง โอเคครับ ผ่าน ฉลุย